โอ้อันนี้ทม โอ้จะน้ำ ค่ะ เราก็ตัวอยู่ ว่านี่ทม เวลาเฮ้ยบองนี่
ยันเต
โมยูลาเฮ้ย
มันมันไงงัดในหู
น่าในมือสั่นโอ้สนามเดอ มีแต่ปลาขาวครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่ฝายบ้านใหม่นะครับบริเวณตรงนี้เขาเรียกว่าฝายบ้านใหม่นะครับ อ่าซึ่งเป็นฝายกั้นลำน้ำชีนะครับ วันนี้นะครับ น้ำล้นนะครับสปริงเวย์มาแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนนั้นฝนตกหนักนะครับทั้งคืนนะครับ ก็ทำให้น้ำ นะครับได้ล้นสปริงเวย์แล้วครับเจ้าหน้าที่ได้เปิดน้ำนะครับที่ไหล ตรงนี้ผ่านแล้วนะครับ ตอนนี้ก็พี่น้องผู้คนนะครับที่ อยู่ในละแวกแถวนี้แล้วก็เซียนปลาทั้งหลายนะครับก็ มาหาปลากันเยอะนะครับด้านล่างก็จะเป็นหว่านแหนะครับ ก็เท่าที่สังเกตนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูนะครับ ก็ได้พอพอ สมควรทีเดียวนะครับเนี่ยนะ เห็นคุณตานะครับก็ได้ปลาประมาณสัก โลสองโลแล้วนะครับ ส่วนมากหว่านแหก็จะเป็นปลาขาวนะครับ ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเป็นการตกปลานะครับตกปลากดนะครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่า ได้เยอะขนาดไหนครับ โอ้นู่นตรอยถ่ายเตะด้วยบัง โอ้นี่ได้แล้วครับนี่ โอ้จะนับ เอาวิตะกอแบบนาปาในปัว เอากระตระ นู่โอ้ โอ้ยดีมาก โอ้อันนี้ทม โอ้จะน้ำ เดี๋ยวต้องตามไปดู อ๋อกินเปียทองได้เลยค่ะ เราก็ตัวอยู่ ว่านี่ทม เนี่ยครับดูในตะกร้า โอ้ประมาณ สามโลแล้วเนาะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ครับ
ประมาณนั้นแหละครับ
น่าจะสามโลเนาะ มานานยังก็มี
เพิ่งมา
เพิ่งมาเนาะแป๊บเดียวนี่ได้สามกิโลแล้วครับ ปลากำลังกินเลยครับนี่ โอ้ยติดไหม ได้แล้วโอ้ตัวใหญ่เลยครับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปข้างตัว
นี่ นี่ก็ได้หลายตัวแล้วเกือบโลแล้ว ด้านล่างนะครับก็จะเป็นทีมงานหว่านแหนะครับก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดคนนะครับ หว่านแหอยู่ด้านล่างนะครับ น้ำยังไม่ลึกมากครับกำลังพอดี ครับผู้ชมเดี๋ยวผมจะลงไปดูด้านล่างนะครับที่ พี่ๆเขาหว่านแหกันนะครับ เดี๋ยวไปคุยกับ คนหว่านแหนะครับว่า มาเมื่อไหร่เราก็ได้ปลาเยอะแล้วเท่าไหร่นะครับ อ๋อไม่กระชบพุงตะโมโบตา
โอ้โห
อ๋อตัวนั้นบองไว้ท่า
บางเฮ้ยได้เกมเดียว
เจียมเต้า เจ้าพุงกี้บ้องมุนกระบาล
นี่นะ
สนายยื้อบ่
นี่ก็ปีสัตว์คลัง
ครับ
นั่นนี่คือสัตว์คลัง
อ๋อสนายตายื้อวิสตรสันละปี ยอมเสายื้อแจ้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะครับเขาเขาก็จะให้ใส่ตะแกรงนะครับตะแกรงซึ่งตักปลาเวลาปลากระโดดนะครับ ปลาน้ำมาปลาก็จะกระโดดแต่ ทุกวันนี้นะครับทางกรมประมงเขาห้ามนะครับห้ามใส่นะครับ ก็จะ ต้องหาวิธีการอื่นในการหาปลาก็คือหว่านแหเอานะครับ ก็ปลาจากด้านล่างก็ ขึ้นมานะครับขึ้นมาตรงนี้แล้วก็พยายามจะกระโดดขึ้นไปด้านบนนะครับ ปลาจะขึ้นนะครับ ก็มาดักรอตรงนี้ก็หว่านแหกันนะครับ พอได้เยอะอยู่นะครับบางคนก็ได้เยอะนะครับ ตรงนี้ปลานี่ ตัดเจอลาเฮ้ยบองนี่
นี่อันเต
โมยูลาเฮ้ย
อัน โมมันไม่เหงางัดแนว
น่าในมือสั่นโอ้สนามเตอร์ นี่เดี๋ยวปลาขาวครับ ไรซอเนาะอ่ะอ่ะเปะเปะปลาลานี่เอาไอ้ไตรกู
สามเหลี่ยม
ไตรสามเหลี่ยม
นะ
ชื่ออาตุยนี่อาตุยเออ
ไปเล่ง
ไตรเล็งอันนี้คลายไหมนะ
อ่า
ปลาสามเหลี่ยมปลาปลาเล็ง อันนี้แหแหไม่ค่อยทีมากนะครับ ก็พอได้
สามเซน
สามเซนเนาะ แต่คุณตาบอกว่าแหทีมากเลยไม่ได้หวาน <laughs> หวานไม่ได้ทีมันทีมาก ต้านน้ำไม่อยู่ นี่ครับ ดูวิธีการนั่งตกปลานะครับนี่ ใช้เชือกนะครับ โยงเก้าอี้ลงไปนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะเรียบนะครับ มันกลัวลื่นนะครับ ก็เลยต้อง นี่ครับ มีการปัก ปักเหล็กแล้วก็ผูกเชือกนะครับ ให้เก้าอี้ไหลลงไปแล้วก็ไปนั่งบนเก้าอี้นะครับ ตกปลากัน ครับท่านผู้ชมครับก็ให้ผู้ชมได้ดูบรรยากาศนะครับ การหาปลาของพี่น้อง นะครับ ใน บริเวณลุ่มน้ำชีตรงนี้นะครับเขตลำน้ำชี อ่าซึ่งเป็นลำน้ำที่ อ่า กั้นเขตระหว่างจังหวัดสุรินทร์กับบุรีรัมย์ นะครับ หลังจากที่ฝนมาเมื่อคืนนะครับ ก็ทำให้น้ำนั้น ล้นสปริงเวย์นะครับ ชาวบ้านก็ มา หาปลากันนะครับ แต่ จากการสอบถามเมื่อกี้ก็บอกว่าปลายังไม่ค่อยเยอะนะครับ ปลายังไม่รู้ว่าน้ำมามั้ง ตาเพิ่งมาตา พุงตะโม่บ่ตา
ไม่
สนานประมาณเส้นนี่
ประมาณสิ
สนานเคลียดว่านี่มัน
เรียกอะไรเนี่ย
โหละม้วมละม้วมพุกี้บองอันนี้มัน แหกำลังดีตาโมพิสโรนานี่
ทำไม
อ๋อสมัยสมัยนา
ว่าไงเล็ก กา
โอ้ ไม่กระเด้งแต่ตื้อลอง
เลย บุกกี้
กุยกุยโม่เจ้
บาทนี่คือคือโม่เตอนะ
อ๋อ
โม่โม่ตามกี่
อ๋อบาทบาทบาท โปตบานวะเมื่อกี้บองถึงกรมบานเกลือนเอง จอนนี่โมเธอโอยรวมซัด
มาจากมาเดินเล่นดูเฮด
อ๋อได้ได้ได้ดูเห็ดก่อนสิ
จมน้ำ
เออ หาตรงไหนนี่
นี่ป่านี้
เออ แล้วมีคนหาไหมนั่น
มีอยู่คนหนึ่งมั้ง หนูไปคนเดียวหนูไม่กล้าไปนะ
แสดงว่า เออแสดงว่าเขายังไม่รู้ว่าเห็ดขึ้นนี่เห็ดกำลังขึ้นใหม่ๆเลยเนาะนี่
ยังยัง มันกำลังจมน้ำด้วยพอดีมันไม่โดน
เออเออ นี่นะครับบรรยากาศนะครับก็ให้ดูมุมกว้างๆนะครับดู ถีหาปลาของพี่น้องในถิ่นตรงนี้นะครับ บริเวณใกล้ๆลำน้ำชีตรงนี้นะครับฝั่ง ฝั่งขวามือผมตรงนี้ก็จะเป็นจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นสุรินทร์นะครับ แม่น้ำลำน้ำชีตรงนี้ก็ มี ฝายนะครับเขาเรียกว่าฝายบ้านใหม่ตรงนี้เขากั้นเอาไว้นะครับ เพื่อเก็บกักน้ำเอาไว้ใช้ในตอนฤดูแล้งนะครับ แล้วก็พอเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับน้ำก็เลยล้นสปริงเวย์พี่น้องก็เลยมาหาปลากันนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศ เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ถ้ามีความคืบหน้ายังไงถ้าน้ำมันขึ้นเยอะกว่านี้ยังไงเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ดูใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ